สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ลบ Account ที่เคย Login ใน IG ค้างไว้นะครับ เอาออกให้หมดนะครับ ก็ วิธีการนะครับก็เข้ามาที่แอป IG ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ โปรไฟล์ของเรานะครับ มุมขวาล่างนะครับ จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราอยู่นะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ไปตรงนี้นะครับ ขีด 3 ขีดนะครับ นี่มุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปตรงที่ เมนู การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา ด้านล่างสุดนะครับ นี่ แล้วก็เลือกออกจากระบบครับ มันก็จะถามว่าออกจากระบบของบัญชีทั้งหมดหรือไม่นะครับ ก็ให้เรากดออกจากระบบไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นึงนะครับ นี่ ปกตินะครับมันจะถ้าผมจำไม่ผิดจะให้เลื่อนปิดนะครับ ตอนนี้นะครับมันอัปเดตใหม่นะครับ ก็เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ ให้เราสังเกตตรงเฟืองด้านบนนะครับ มุมขวาบนนะครับ จะเป็นรูปเฟืองอยู่นะครับ เป็นการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปได้เลย มันจะเป็นการจัดการโปรไฟล์ของ IG ที่เราเคย Login อยู่ทั้งหมดนะครับ ก็ สมมติว่าเราจะออกจากบัญชีไหนนะครับ ก็ให้เราเลือกที่บัญชีนั้นนะครับนี่ผมจะออกจากบัญชีนี้ผมเลือกเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดลบโปรไฟล์ออกได้เลย แล้วก็ มันก็จะเตือนนะครับ ถ้าออกแล้วก็ต้องป้อนผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านใหม่ในการ Login ครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ลบออกได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถูกลบออกไปแล้วนะครับ บัญชีที่เคย Login ค้างไว้นะครับ เราก็สามารถ เลือกเข้าสู่ระบบใหม่ได้เลย โดยการคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ในบัญชีที่เราต้องการจะ Login นะครับ หรือเราสามารถเข้าสู่ระบบบัญชีอื่นได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ผมจะ Login บัญชีเดิมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับบัญชีที่เคย Login อยู่นะครับ ก็ สามารถลบออกได้แล้วนะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ